เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมต้องเดินห้างนี้ด้วยอะคะ มันเป็นอย่างไรคะวันเนี้ย
เพราะว่าสั่งเสื้อมาใหม่ครับ นี่คือ Brooklyn Nets City Edition ฤดูกาลนี้
โอ้
เพิ่งสั่งมาจาก
โห
Hoop Station ใส่โค้ดส่วน่ลดนะครับ
นี
เอช เอส Mania ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้สำหรับสินค้าราคาปกติ แล้วถ้าสินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วต้องใส่โค้ดอีกไหมคะ
ใส่เข้าไปครับเพื่อลุ้นการจับรางวัลทุกเดือน และรางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห ไหนแล้วเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยเสื้อเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็คือจะผสมผสานนะครับตั้งแต่ที่ทีมเนี่ยอยู่ในนิวเจอร์ซีย์ครับ สีสันสวยงามครับ แถมมีโลโก้ด้านล่างมีเอกลักษณ์โอ้สวยงามเหลือเกิน
อืม
วันนี้ขอเป็นเค
แล้วด้านหลังนะคะ
ดีสักวันหนึ่งครับ นี่ด้านหลังครับนี
ด้านหลังนี่
โอ้โห่ สีสวยมากเลยเนี่ย
อื้อหื
ชอบมาก
อ
ชอบมาก
I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feeling like Whitney. I need a bag, bruh.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง คู่นะครับ แต่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป หนึ่ง คู่
อ่าฮะ
นั่นคือ Brooklyn Nets กับ Portland Trail Blazers เนื่องจากผู้เล่นของ Brooklyn Nets เนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำของ เอ็น บี เอ นะครับที่กำหนดไว้ แปด คน แต่ตอนนี้สถานการณ์หลายต่อหลายอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วครับ หลายต่อหลายทีมเนี่ยผู้เล่นทยอยออกมาจากโควิด สิบเก้า Protocol กันแล้วนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ก่อนอื่นเนี่ยช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงาน ใครที่ยังไม่ได้กด sub นะครับ กดติดตามไปด้วยกันครับ มุ่งหน้าไปสู่แสน sub เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ ถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเรานะครับผ่าน True Vision แล้วก็ เอ็น บี เอ App นั่นคือ Golden State Warrior ครับ รับการมาเยือนของ Memphis Grizzlies สุดมันเหลือเกินครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่สองนะคะจากสี่ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น Memphis Grizzlies ที่คว้าชัยชนะไปได้แล้ววันนี้ค่ะพวกเขาเนี่ยก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นำโดยจามอแรนเลยนะคะในขณะที่ Golden State Warriors ต้องมีการปรับเปลี่ยน line up เพราะว่ามีผู้เล่นเนี่ยเข้าสู่โควิดโปรโตคอลหลายคนเลยค่ะพอเปิดเกมมาเนี่ยก็เป็น
อืม
Memphis Grizzlies นะคะที่มาดีมากๆทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับพวกเขาได้ดิลอนบรูคที่เด่นทั้งเกมรุกทั้งยิงทั้งข้ามส่วนเกมรับเนี่ยค่ะโอ้โหก็ตามประกบใส่
จริง
Stephen Curry เลยนะคะช่วยทำแต้มเสริมกับจามอแรนในขณะที่ทาง
อืม
Golden State Warriors ค่ะพวกเขาใช้แกรี่เพย์ตันค่ะไล่ตามประกบจามอแรนแล้วก็ช่วยทำแต้มเสริมกับ Stephen Curry
อืม
field goal ของ Memphis Grizzlies เนี่ยดีมากๆเลยนะคะแต่พอเข้าสู่
ดีมาก
quarter ที่สองค่ะ Golden State Warriors เน้นเกมรับมากขึ้นทำให้ Memphis Grizzlies เนี่ยพลาดเองเยอะมากขึ้นเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีและก็เข้มข้นสมกับเป็นทีม
อืม
top four ของฝั่งค่ะทั้งวงในวงนอกเกมสวนกลับนะคะเป็น
อืม จริงครับ
Memphis Grizzlies ที่จบครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายนำอยู่หนึ่งแต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังทั้งสองทีมเนี่ยคงสู้กันได้แบบสุดยอดเลยนะคะทั้งวงในแล้วก็วงนอกเกมรุกแล้วก็เกมรับแกรี่เพตัน
สุดยอด
the second ค่ะก้าวขึ้นมาทำแต้มร่วมกับ Stephen Curry ที่ร้อนแรงเหลือเกินใน quarter นี้กดไปถึง สิบห้า แต้มนำทัพ Golden State Warriors กลับขึ้นมานำอีกครั้ง พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ ก็ยังคงเป็น Golden State Warriors นะคะ ที่ Stephen Curry เนี่ยนำทัพได้ดีกว่าแต่ Memphis Grizzlies ค่ะ พวกเขาก็ไม่ยอมไล่แต้มตามมานะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ Curry เนี่ยออกไปพัก และพวกเขาก็สามารถตีเสมอได้ในช่วง สอง นาทีสุดท้ายค่ะก่อนที่
อืม
Golden State Warriors จะรวมพลังกัน แล้วก็เป็น Stephen Curry เข้าไปวางแต้มที่ สี่สิบสี่ ของเขา พาทีมคว้าชัยชนะไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนามค่ะ สุดมันจริงๆนะคะเกมในวันนี้
จริงครับ
และผลงานของผู้เล่นในทีม Memphis Grizzlies ได้จามอแรน ยี่สิบเอ็ด แต้มสาม rebound หก assist กลับมา สอง เกมเนี่ย ทีมแพ้ทั้ง สอง เกมเลยค่ะตอนนี้ Jaren Jackson Junior ยี่สิบ แต้ม ห้า rebound สอง assist สู้เต็มที่แล้วค่ะ Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สี่สิบหก แต้ม สี่ rebound สี่ assist ยิง สาม คะแนนไปอีก แปด ลูก สุดยอดสมราคาชายที่ยิง สาม ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ Gary Payton the Second ยี่สิบสอง แต้ม สอง rebound ยิ่งเล่นยิ่งดี แล้วก็ยิ่งมั่นใจ จบเกม Golden State Warriors ไม่ยอมแพ้ในบ้านง่ายๆ เอาชนะ Memphis Grizzlies หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสี่
สำหรับ Memphis Grizzlies นะครับถือว่าเป็นทีมที่พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยเจอผลกระทบจากเรื่องโควิดนะครับจะเป็นปัญหาของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บซะมากกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพวกเราสองคนเคยบอกแล้วนะครับถ้าเกิดมีคำถามว่าทีมไหนที่น่าประหลาดใจในทางที่ดีนะครับเป็นการประหลาดใจในทางที่ดีในฝั่งตะวันออกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น Cleveland Cavaliers ถ้าเกิดถามคำถามเดียวกันนี้เนี่ยว่าในฝั่งตะวันตกล่ะทีมไหนที่สร้างความประหลาดใจอย่างน่าประทับใจนะครับเป็นความประหลาดใจที่น่าประทับใจเชื่อว่าเพื่อนๆแฟนบาสหลายต่อหลายคนก็ต้องคิดเหมือนแอดมินนั่นคือทีม
ค่ะ
Memphis Grizzlies ทีมนี้เนี่ยแหละครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอชื่นชมเลยนะครับโอ้โหการต่อสู้ของเมมฟิสใครที่ดูอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีการถอดใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนำหรือว่าเป็นฝ่ายตามยามที่เป็นฝ่ายนำเนี่ยก็ไม่ยอมครับเล่นเกมรับเน้นเกมรับอย่างดีเลยพอตกเป็นฝ่ายตามเนี่ยก็ไม่มีถอดใจพยายามเกาะแต้มไปเรื่อยๆเกาะแต้มไปเรื่อยๆวันนี้เนี่ยจามอแรงของพวกเขาครับนำทัพเป็นเกมที่สองนะครับหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บเบรกไปสิบสองเกมและก็เป็นเกมที่สองเช่นเดียวกันที่พวกเขาแพ้ในจุดนี้เนี่ยครับจากเกมก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของจามอแรงเขาน้อยใจนะครับเขาบอกว่าระหว่างที่เขาทำการแข่งขันอยู่เนี่ยเขาได้ยินแฟนๆข้างสนามบอกว่าตัวของจามอแรงเนี่ยน่าจะเบรกต่อไปเลยครับเพราะว่าทีมเนี่ยกำลังจะชนะดีๆมาต่อเนื่องมาตลอดเลยแต่พอจามอแรงกลับมาปุ๊บเนี่ยทีมของพวกเขากลับแพ้จามอแรงก็เลยน้อยใจนิดนึงครับบอกว่าขอออกจากสื่อออนไลน์สักนิดนึงใครที่มีเบอร์ของเขาเพื่อนๆของเขาเนี่ยติดต่อก็โทรมานะอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าต่อให้แพ้อีกกี่เกมแค่ไหนก็ตามครับจามอแรงเนี่ยแหละคือตัวทีเด็ดตัวสำคัญที่สุดขององค์กร Memphis Grizzlies แล้วล่ะครับในเกมวันนี้เราเห็นพลังในการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มการโจมตีห่วงการค้างกลางอากาศต่างๆจุดเด่นของตัวจามอแรงเนี่ยค่อยๆกลับมาแล้วนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ยังคงมีผลงานสม่ำเสมอมากๆตั้งแต่ตอนที่ทีมเนี่ยไม่มีจามอแรงอยู่ตอนนั้นบาดเจ็บเขาก็ยังคงทำหน้าที่ทำแต้มเก็บ rebound ช่วยทุกอย่างให้กับทีมครับดิรอนบรูคเปิดเกมมาเนี่ยวันนี้ร้อนแรงทั้งเกมรุกเกมรับอย่างที่แอดมินตูนพูดตามประกบสเตฟเฟน curry อย่างดีเลยครับแต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับการเล่นเกมบุกของเขาเนี่ยแผ่วลงไปการเล่นเกมรับไม่รู้ว่าท้อหรือว่าหมดพลังนะครับเพราะว่าตามสเตฟเฟน curry ไม่ไหว โดนแล้วโดนอีกโดนทั้งวันเลย ช่วงท้ายๆเนี่ยก็เลยเหมือนแบบโอ้โหพลังของดิลอนบรูครู้สึกจะหายไปนะครับในวันนี้ และคนที่บทบาทน้อยลงนะครับยามที่จามอแรงกลับมานั่นคือเดสมอนด์เบนในวันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าพอมีจามอแรงมาแล้วเนี่ยเกมต่างๆครับต้องไปแบกอยู่ที่จามอแรงแต่เขาก็พยายามรักษาบทบาทของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว ที่น่าชื่นชมครับนั่นคือทัพสำรองของพวกเขาครับทุกคนเลย มันก็เลยทำให้ตัวจริงของพวกเขาเวลาออกไปพักเนี่ยไม่มียวบต่อสู้กับ Golden State Warriors ได้อย่างสนุกมากๆดีแอนโทนีเมลตันครับวันนี้ยิงเข้ามือเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นวงในวงนอกการข้ามเข้าไปทำแต้มที่น่าชื่นชมไม่ขาดหายนะครับนั่นคือตัวของซาเวียทิลแมนทีมเนี่ยน่าจะให้เพิ่มโอกาสในการลงสนามของเขามากขึ้นนะครับวันนี้ช่วยเก็บแต้มใต้แป้นช่วย rebound ได้เป็นอย่างดี ดีกว่าสตีเวนอดัมส์ในหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้เมมฟิสกริซลี่เนี่ยเข้ามาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เกมรุกที่ดีนะครับแต่เป็นเกมรับที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน สิบเก้า เกมในช่วงเปิดฤดูกาลมาใหม่ๆเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นเกมรับที่แย่ที่สุดในลีกเลยนะครับเป็นอันดับที่ สามสิบ เลยในการเล่นเกมรับภาพรวม และโดยเฉพาะการป้องกัน สาม คะแนนวงนอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น field goal หรือว่าโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตี สาม คะแนนเนี่ยเขาก็เป็นอันดับบ๊วยที่สุดของลีกเลยนะครับแต่ในช่วง สิบสาม เกมหลังสุดครับไม่รวมเกมวันนี้นะครับทีมของพวกเขาเนี่ยกลับเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับกลับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยในการเล่นเกมรับภาพรวม โดยเฉพาะการป้องกันวงนอกไม่รู้ว่าทำได้อย่างไร แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เมมฟิสกริซลี่เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่ถึง top four จนถึงตอนนี้ แม้ว่าจะแพ้ในเกมวันนี้นะครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนๆบาสที่ติดตามชมเกมในวันนี้เนี่ยจะเห็นผลงานการต่อสู้ของเมมฟิสอย่างดีเลย และก็คิดไม่ต่างกันเลยครับว่าทีมทีมนี้เนี่ยช่างมีอนาคตเหลือเกินใน สามสี่ ปีข้างหน้าถ้าเกิดยังคงเก็บตัวหลักไว้ได้แบบนี้เนี่ยนะครับเกาะไปเรื่อยๆ เล่นร่วมกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสะสมประสบการณ์ร่วมกันไปเรื่อยๆเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยน่ากลัวจริงๆครับเป็นการสร้างทีมที่กลับมาพังงาดได้เร็วมากๆนะครับตั้งแต่ทีมของพวกเขาเนี่ย draft เอาตัวจามอแรงเข้ามาร่วมทีม ต้องชื่นชมฝ่ายบริหารอย่างแท้จริงเลยแหละครับสำหรับเกมหน้านะครับเป็นหลังคริสต์มาสนะครับเป็นเช้าวันจันทร์หกโมงพวกเขาจะเดินทางไปเยือน Sacramento Kings ครับมาดูกันซิว่าจามอแรงเนี่ยจะนำทัพชนะครั้งแรกได้หรือเปล่า หลังจากที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บครับเพื่อนๆติดตามชมกันครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors กันบ้างนะครับทีมของพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เจอปัญหาเรื่องโควิดรวมถึง สอง ตัวจริงของพวกเขาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแอนดรูว์วิกกินส์หรือว่าจะเป็น jordan พูลทางสตีฟเคอร์ก็เลยขยับครับมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับเอาออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับแล้วก็แกรี่เพตันเดอะเซคันด์หรือว่า จี พี ทู เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกแทน และทั้ง สอง คนเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยนอกจากช่วยยิง สาม คะแนนช่วย rebound ช่วยสร้าง play กับเพื่อนอย่างที่ทีมต้องการเขาทำได้ตลอดต่อเนื่องทั้งเกมเลยนะครับแต่ที่คาดไม่ถึงเหลือเกินครับเป็นผลงานที่ดีเกินคาดมากๆนั่นคือ จี พี ทู เนี่ยแหละครับในวันนี้เนี่ยนอกจากการเล่นเกมรับที่โดดเด่นครับพยายามตามจามอแรงแบบทั้งเกมเลย รวมถึงยังช่วยคนอื่นๆด้วยนะครับในส่วนของการเล่นเกมรับ และตัวของเขายังมีเกมบุกที่เหลือเชื่อมากๆวันนี้ยิง สาม คะแนนลงไปถึง สี่ ลูก การข้ามเข้าไปปิดแต้มรวมไปถึงการรอที่เพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามาแล้วเขาก็กดแต้มใต้แป้นแบบนี้เนี่ยถือว่าแกรี่เพตันเดอะเซคันด์เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ตัวของเขาเนี่ยสร้างชื่อนะครับจากการเล่นเกมรับ นับวันนับวันเนี่ยค่อยๆได้รับความไว้วางใจจากสตีฟเคอร์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับการชื่นชมนะครับจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยรวมถึงแฟนบาสอย่างพวกเราที่ยิ่งเห็นเนี่ยก็ยิ่งได้แต่โอ้โหรู้สึกประทับใจกับการพัฒนาต่อเนื่อง โดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยแหละครับเเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย จี พี ทู เนี่ยมีการยิง สาม คะแนนระดับ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกลายเป็นคนที่มีค่าให้กับทีมอย่างเหลือเชื่อมากๆเลยในเกมวันนี้เนี่ยนะครับมีตัวของเขาแล้วก็ Stephen Curry เพียง สอง คนเท่านั้นที่สามารถทำแต้มถึง สอง หลัก เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วตัวของเคลย์ทอมสันสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้เข้าสู่เพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับ jordan พูลลงไปเป็นตัวสำรองอีกครั้งหนึ่งเคลย์ทอมสันขึ้นมาเป็นตัวจริงทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยจะน่ากลัวมากๆเลยนะครับมีทั้ง jordan พูลมีทั้งแกรี่เพตันเดอะเซคันด์แล้วก็มีอังเดรโกดาล่านำทัพในส่วนของตัวสำรองโอ้โหจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหลือเกิน draymond green นะครับในวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขาแสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นเต็งหนึ่งนะครับณเวลานี้ในการคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีครั้งที่สองในชีวิตการเล่น เอ็นบี เอ ของตัวเขาเองเพื่อนๆลองดูนะครับเกมรับใต้แป้นเนี่ย draymond green ก็ทำได้ดีเหมือนจะเป็นการชนกับตัวที่ใหญ่กว่าช่วย rebound เกมรับต่างๆครับช่วยบล็อกรอดัก tag อะไรแบบนี้เนี่ยตัวของ draymond green ทำได้ดีแต่ส่วนที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับนั่นคือการเล่นเกมรับวงนอกหลายต่อหลายจังหวะครับวันนี้เนี่ยเห็นชัดๆคือสองครั้งจังหวะที่ตัวของเมมฟิสกริซลี่กำลังจะยิงสามคะแนนวงนอก draymond green เนี่ยลอยมาจากไหนไม่รู้นะครับพุ่งมาปัดพุ่งมาเขี่ยเรียกว่าบล็อกได้อย่างเหลือเชื่อมากๆทั้งๆที่อยู่ไกลเหลือเกินความขยันของเขาเนี่ยนะครับวิ่งพล่านไปทั่วเลยนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าความฟิตของเขาการรักษาร่างกายของเขาในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาทำได้อย่างที่พูดจริงๆเขาบอกเลยว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะต้องมีฤดูกาลที่ดีแล้วก็ทำได้แบบนั้นจริงๆสุดท้ายครับไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือ Stephen Curry ถ้าเกิดไม่พูดถึงเนี่ยสงสัยโดนแฟนๆบ่นแน่นอนเลยเพราะว่าในวันนี้เนี่ย Stephen Curry แสดงผลงานได้อย่างเหลือเชื่ออีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกดีๆเนี่ยผลงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนเข้าสู่เดือนธันวาคมของตัว Stephen Curry เองเนี่ยตกไปเยอะเลยนะครับในการยิง field goal ภาพรวมครับระดับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การยิงสองคะแนนการยิงสามคะแนนรวมไปถึงการ layup ทุกอย่างตกลงหมดเลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีความกดดันนะครับในการพยายามทำลายสถิติการยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็นบี เอ ก็เป็นไปได้หรือจะรวมถึงทีมตรงข้ามครับพยายามระดมสมองครับวางแผนช่วยกันลุมใส่ Stephen Curry อย่างสุดใจทุกอย่างเลยมันก็เลยทำให้การยิงต่างๆของ curry เนี่ยยากขึ้นเยอะเลยรวมถึงเกมวันนี้ด้วยแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับสเตฟเฟน curry ชายที่ขึ้นชื่อว่ายิงสามคะแนนดีที่สุดในกีฬาบาสเกตบอลเท่าที่เคยมีมาเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์เหลือเกินนะครับทำให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยมีความสุขทุกครั้งครับที่เขายิงสามคะแนนลงในเกมวันนี้ก็ไม่แตกต่างกันครับแม้จะเจอดิรอนบรูคนะครับตามประกบแบบสุดๆเลยก็ตามหลายต่อหลายจังหวะครับในการยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสที่ดูเหมือนแอดมินเนี่ยนะครับรวมถึงเพื่อนๆที่เล่นบาสด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบยิงสามคะแนนเนี่ยพอเห็น Stephen Curry ยิงลงปุ๊บเนี่ยได้แต่คิดครับโอ้โหลูกนี้มันยิงลงไปได้ยังไงเนี่ยคือตามโดนตามประกบชิดขนาดนี้แล้วยังยิงลงได้แล้วก็เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายต่อหลายจังหวะที่เขายิงลงไปเนี่ยเพื่อนๆหลายต่อหลายคนก็ต้องคิดเหมือนแอดมินครับว่าเขาน่าจะได้ฟาวล์ด้วยนะเพราะว่าโอ้โหทั้งชิดทั้งชนทุกอย่างเลยก็ยังเอา Stephen Curry ไม่อยู่นี่คือการยิงที่พิเศษเหนือกว่าคนอื่นจริงๆใครก็ตามครับที่จะต้องประกบ Stephen Curry แต่ละเกมเนี่ยนอกจากจะต้องมีโฟกัสนะครับมีสมาธิอยู่ตลอดทั้งเกมเลยยังต้องมีความฟิตด้วยนะครับเพื่อนๆลองดูเกมการเล่นของ Stephen Curry ครับเอาไปเยี่ยงอย่างได้นะครับพยายามวิ่งทุกตลอดทั้งเกมเลยครับวิ่งตรงนี้ซ้ายขวารอชนสกรีนรอเพื่อนมาช่วยประกบแล้วก็วิ่งหาช่องไปเรื่อยๆสะสมไปทั้งเกมเนี่ยเชื่อไหมครับว่าไม่ต่ำกว่า สี่ ถึงห้า กิโลเมตรแน่นอน เพราะว่าวิ่งตลอดเลยไม่มีหยุดเลย นี่คือสิ่งที่ตัวของ Stephen Curry เนี่ยเขาสร้างปัญหาให้กับทีมตรงข้ามเหลือเกิน และในเกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวกดไปถึง สี่สิบหก แต้มนะครับด้วยการยิง สาม คะแนนลงถึง แปด ลูก ก็เลยทำให้การยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกของเขาเนี่ยยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้ว อย่าลืมนะครับว่าสถิติที่ตัวเขาเคยทำเอาไว้เนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อีกแป๊บเดียวเองครับก็ทำลายสถิติของตัวเองค่อนข้างแน่ และด้วยผลงานวันนี้นะครับกดไป สี่สิบหก แต้มอย่างที่บอก เป็นการทำแตะระดับ สี่สิบ แต้มเกมที่ ห้า ของเขาแล้วนะครับในฤดูกาลนี้มากที่สุดของลีกในฤดูกาลตอนนี้ด้วยครับและก็ถือว่าเป็นเกมที่ สิบสอง นะครับที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้ ในภาพรวมทั้งหมดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองถือว่าเป็นเกมที่ สองร้อยยี่สิบห้า ที่สามารถทำแตะระดับ สามสิบ แต้มได้ ความยอดเยี่ยมของ Stephen Curry เนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเขายิง สาม คะแนนลงไป แปด ลูก กลายเป็นเกมที่ หกสิบเจ็ด นะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองที่ในเกมเกมเดียวเนี่ยสามารถยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย แปด ลูกแบบนี้ครับเรียกว่าห่างกับอันดับสองนะครับร่วม สาม เท่าเลย อันดับ สอง นี่คือเดเมียนลิลเลตครับทำเอาไว้ที่ ยี่สิบสาม เกม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับกว่าจะไล่มาทันเนี่ยป่านนั้นเนี่ย Stephen Curry อาจจะกดไปถึง หนึ่งร้อย เกมแล้วก็เป็นไปได้ เขาเล่นแบบสมราคามากๆนะครับกับชายที่ชื่อว่ายิง สาม คะแนนดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ครับแฟนๆในสนามเชสเซ็นเตอร์ในวันนี้นะครับเข้ามาเต็มความจุเช่นเคยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบเจ็ด คน กลับบ้านไปเนี่ยมีความสุขทุกคนครับเพราะว่าผลงานของ Stephen Curry เป็นแบบนี้สำหรับเกมหน้านะครับเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเป็นเกมวันคริสต์มาสของบ้านเขา ตรงกับเช้าวันอาทิตย์ของบ้านเรานะครับตีห้าพวกเขาจะเดินทางไปเยือนฟินิกซ์ซันส์ครับเกมวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับ True Vision เนี่ยถ่ายทอดทุกคู่นะครับเพื่อนๆห้ามพลาดสนุกแน่นอนครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Atlanta Hawks บุกมาเอาชนะ Philadelphia seventy-sixers เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบหก โจเอล เอมบีดพลาดลูกตีเสมอสุดท้ายไปอ่ะ Indiana Pacers เอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยหก แม้จะไม่มีซาโบนิสที่เจ็บน่องแต่มาสเทอร์เนอร์แล้วก็คาริสเลเวอร์จัดให้ค่ะ New Orleans Pelicans ยังคงทำได้ดีแบบไม่น่าเชื่อ บุกไปเอาชนะ Orlando Magic หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ชนะเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันชักมีลุ้น play-in มากขึ้นแล้วนะคะเนี่ย
อืม
Miami Heat เอาชนะ Detroit Pistons แบบระทึก หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง Washington Wizards บุกไปเอาชนะนิวยอร์กนิกส์คาบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แม้เคมบาวอลเกอร์จะระเบิดฟอร์มกด สี่สิบสี่ แต้มแต่ก็ไม่ไหวค่ะ Milwaukee Bucks บุกไปเอาชนะ Dallas Mavericks หนึ่งร้อยสอง ต่อ เก้าสิบห้า Bucks เนี่ยนอกจากจะได้ความยอดเยี่ยมของดรูแล้วก็คริสมิดเดิลตันแล้วเนี่ยยังมาได้เดมาคัสคาซินกดระดับ ยี่สิบสอง แต้มอีกค่ะ Charlotte Hornets กลับมาเอาชนะ Denver Nuggets หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ควอเตอร์ที่ สี่ เนี่ยกดให้ Nuggets มีแค่ สิบสาม แต้มเท่านั้นยูทาห์แจ๊สยังคงทำได้ดีเอาชนะมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก Phoenix Suns แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องอ่ะเอาชนะ โอ เค ซี Thunder หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นชัยชนะเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้วค่ะ ปิดท้ายกับ แอล เอ Lakers ยังคงแย่ต่อไปอ่ะแพ้ซานแอนโทนิโอสเปอร์สคาบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ เป็นเกมอำลาชื่อสนาม Staples Center ที่น่าเศร้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะผลงานของ Stephen Curry ในวันนี้สุดยอดเกินคำอธิบายเลยค่ะ
ยอด
อยากจะขอคำอธิบายจากเพื่อนๆจริงๆเลยค่ะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์หลังเกมสุกๆแบบนี้ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือจี้ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ